เดี๋ยวติงลี่เราไปเข้าอีกเส้นหนึ่งนะคะคุณแม่เดินไปไม่ถึง ติดบุญชู เอายาให้เชือกละ12 มัดเย่กราบขอบพระคุณค่ะแม่จ๋า บูมลงไปเอาหญ้าลงตรงนี้24เดี๋ยวโยนให้เอง ขอบพระคุณนะคะแม่ โยนไปเท่าไหร่ละ ให้ทะเลาะให้บูมลงก่อน บูมเอามาด้วยเลยมาโยนให้หน่อย ยายเล่นโคลน มีแอ่งน้ำตรงไหนอะนะแอ่งน้ำนิดเดียว แล้วเอากล้วยโยนให้บุญชูด้วย5 ถุง เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะเมตตาป้อนเชือกไหนช่องไหนเรียนเชิญนะคะมีกล้วยมีหญ้ามีแตงโมจ้า กล้วยแตงโมถุงละ100หญ้า6 มัด100นะคะ ออเดอร์ให้สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ไกลๆติงลี่ไหมใช่จ้ะแม่เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นขับรถไปถึงนู้นเลย เดี๋ยวไปป้อนทางนู้น เพิ่มเติมแตงโมหวานๆได้นะคะย่านะคะคุณแม่ยังมีเยอะเลย เมตตาเชือกไหนก็เรียนเชิญนะคะใกล้ๆแล้วก็ส่งนะคะคุณแม่ เมื่อกี้532 ลบ 36เหลือ498นะคะย่า เหลือ498ย่าลงให้เชือกละ100แตง6 498ได้ค่ะคุณแม่แตง1กล้วยเหลือ2นะคะที่ยังไม่โยน3ชุดจ้าคุณแม่จ๋าเดี๋ยวลงนี่2ชุดเดี๋ยวชุดติงลี่เดี๋ยวไปลงนู่น เอากล้วยป้อนให้หมดก่อน ไหนนะคะยาย กล้วยอีก2ถุง ไหนอีก2ถุงเมื่อกี้โยนไป3ยายผลไม้หมดละ กล้วย5ถุง แป๊บเดียว บูมลงหญ้าอีก12แตง2
ได้สอง
หญ้าอีก12แตง2นะคะเดี๋ยว ช่วยบูมโยนก่อน โอ้ยโทรศัพท์ตากแดด เดี๋ยวมันตักไม่ได้ เหลือแตงโมนะคะ โอ้ยโทรศัพท์ตากแดด ยายแหลวเหรอใช่ค่ะคุณแม่ยายแหลวกับบุญชู แล้วก็ติงลี่อยู่นู่นนะคะ มาค่ะคุณแม่เพิ่มเติมได้นะคะ ยายเหลือ498แตงโมมาโยนก่อน ยายแหลวมาอยู่นี่แล้วนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตา3เชือก บุญชูติงลี่นะคะ อันนี้แตงโมเชือกละถุง จะให้บูมโยนให้เลย กล้วย5ถุงหมดแล้วยาย กราบขอบพระคุณคุณแม่นี้นะคะ เมตตาทั้ง3เชือกเพิ่มเติมนะคะ ยายแหลวบุญชูแล้วก็ติงลี่นะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ แม่กราบขอบพระคุณค่ะ เรียกให้หน่อยบูมเรียกให้หน่อย เดี๋ยวติงลี่เดี๋ยวไปส่งที่โน่นนะคะ แตงโมด้วยโอเคค่ะ แตงโมด้วย2 หญ้า12แตงโม2เป็นไรยาย เป็นอาหารลงเพิ่มนะคะ ทะโลหายแล้วได้น้องชายทะโลมาช่วยพลทหารมาพอดี แตงด้วย2ถุง โอเค ทะโลหายค่ะคุณแม่ <laughs> ทะโลหายติดต่อไม่ได้เลย สงสัยแบบนอนสงสัยไปกับรถแห่แล้วมั้ง พอดีน้องชายทะโลออกมาจากทหารพอดีเลยได้มาช่วย ทะโลหายไปไหนไม่รู้ แต่เห็นบ่นว่าปวดหัว โทรไปก็ไม่รับสาย คงไปแอบนอนมั้งแม่ บูมเอาแตงโมมาโยนก่อน ใช่ค่ะคุณแม่มันก็ต้นไม้เยอะข้างในเนี่ย ป่านี้ต้นไม้เยอะ ข้างในนี่มีอีก3เชือกนะแม่ ที่คุณแม่ยังไม่เคยรู้จัก แต่ไม่ค่อยเจอเจ้าของเขาไหม สีดอมีโชค สีดอทองอะไรเนาะ อะไรคำมูลอะไรสักอย่างนี่แหละ3เชือกอยู่ในป่านี้ ตาแก่ๆ ยายไปกินอะไรมาผูกกลางนั้น เดี๋ยวนี้ยายขอโชคดีนะคะ มีสีดอคำมูล มี3เชือกของตาสอด สีดอมีโชค สีดอคำมูล แล้วก็อะไรอีกเชือกหนึ่งแหละ 3เชือกในเนี้ย ป่าเนี้ย ยังมีช้างที่คุณแม่ยังไม่รู้จักอีก3เชือก กราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนาเมตตาทั้ง3เชือกเพิ่มเติมนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะ แม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าเวลาเรามาก็ไม่ค่อยเจอแม่ก็เลยไม่ได้มาอีกเลย ตาคนแก่ๆเขาดูแล เมื่อก่อนพังเพชรมณีเขาไลฟ์ให้อ่ะ ก็อยู่ติดกับบ้านพังเพชรมณี ช่วงก่อนคุณแม่ก็เข้าไปช่วยเหลือเยอะอยู่นะ แต่ช่วงหลังก็ไม่รู้ยังไง ไม่มีใครเข้ามาเลย เข้ามาแล้วก็ไม่เจอใคร สีดอคำมูล สีดอมีอะไรนี่แหละ เป็นย่าของบ้านไฟสังคมได้ไหมไม่ได้ บ้านนี้ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าแม้แต่ถ่าย ไม่กล้าแม้แต่ถ่ายรูป คือว่าบางบ้านเขาไม่สะดวกใช่ค่ะบางบ้านเขาไม่สะดวก เราก็ไม่ต้องอันนี้เนาะ จ้าแม่จ้าเราต้องขออนุญาตเขาก่อน อันนี้เราคุยกันโอเคแล้วนะคะทุกบ้านที่เราถ่ายที่เราป้อน แต่บ้านไหนเขาก็จะบอกอยู่ว่าเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยจ้าแม่เราก็เลยไม่กล้า แม้แต่จะถ่าย <laughs> ใช่ค่ะคุณแม่ อันนี้คือเราขออนุญาตแล้วว่าโยนได้ไหมอะไรอย่างงี้ ทุกคนโอเคแล้วก็ โยนได้ไปหาติงลี่นะคะ ย่าของคุณแม่ลงไว้ให้แล้วเดี๋ยว ติงลี่สายโยนใช่แล้ว เดี๋ยวรอก่อนลูกให้พี่บุ๋มจัดออเดอร์ครบก่อนแป๊บนะคะ อ๋อ วายมาแล้วนะคะวาย เมื่อกี้ย่า32นะคะลบ36 12 0ไม่ใช่สิ6ของคุณแม่นี่แค่6ของคุณแม่นี่ก็6 6 38อันนั้นก็6เหมือนกัน18ของคุณแม่นี่ก็6เนาะ เพิ่มเติมได้นะคะแม่ อยู่ใส่แล้วเด้อใจเย็นลูก ใจเย็นติงเล่ ใช่ครับ <laughs>